ก่อนไปชมคลิปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยูนี้มีสินค้าเด็ดๆมาแนะนำนะคะ ที่สำคัญไม่ได้มาขายนะคะ ไม่ได้มาจำหน่าย แต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูค่ะ กับทางด้านของ hot cup ค่ะถ้วยร้อนเลย วันนี้ยูนี้ได้ไปซื้อมานะคะเพราะยูนี้ขายของที่ตลาดนะก็ได้ไปซื้อมานะคะมีทั้งหมด3รสรสนี้เป็นรสแจ่วฮอนนะคะนะเป็นออกเหมือนแบบแนวต้มยำตัวนี้จะเป็นรสแจ่วฮอนนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรสทางด้านของ black soup ก็คือเป็นแบบว่าเป็นซุปดำนั่นเองนะคะ และส่วนตัวนี้จะเป็น hot cup หม่าล่าค่ะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นซอสหม่าล่านะแต่วันนี้ยูนี้จะลองกินตัวซอสหม่าล่าแล้วกันเนาะเราก็มาดูวิธีการทำกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า มาแกะ พลาสติกออกก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหม่าล่านะคะ นี่เปิดมานะคะก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ให้ระบายความร้อนออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดผ้าอบออกมาจ้า นี่เขามีช้อนมาน่ารักมากเลยนะคะนะเป็นหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ นี่นะมารีวิวครั้งแรกเลยนะคะเพราะกินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีตัวนี้ มีทางด้านอันนี้จะเป็นซอสปรุงนะคะ ตัวนี้จะเป็นซอสปรุงนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นถัง ขออนุญาตเทก่อน อันนี้ก็จะเป็นเส้นมาม่านะคะ ที่เขาให้มานะจ๊ะ และตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านตัว ถุงทำความร้อนนะคะสำหรับอุ่นอาหารนะคะ ที่เอาไว้ใส่ใต้ล่างนะจ๊ะ วิธีการทำอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองลุยทำกันเลยจ้ะ แกะถุงความร้อนก่อนนะคะ ถุงเหนียวมาก ใส่ถุงลงไปจ้ะ เขาแนะนำว่าให้ใช้ใส่น้ำพอดีตรงขอบช่วงนี้นะคะ อย่าใส่เยอะเกินนะคะ เพราะว่าไม่งั้นความร้อนมันจะไม่ถึงนะคะ ใส่แค่ตรงขอบพอนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้า อ่ะแป๊บนึงเขาให้ใส่ปรุงก่อนแป๊บนึงนะคะ ให้แกะปรุงก่อนแป๊บนึงนะคะนี่ก่อน นี่นะคะ เมื่อเราใส่แล้วนะคะเราก็ใส่ที่ปรุงลงไปก่อนนะคะ ไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ น้ำไปในถุงเติมความร้อนทำความร้อนค่ะแบบนี้ค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เขาบอกว่าใส่ประมาณนี้พอ นะคะ เดี๋ยวไอ้ถุงความร้อนเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยานะคะ มันจะพองตัวขึ้นมานะคะ เห็นไหม มันจะเริ่มพองตัวแล้วก็มีไอร้อนขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ค่ะลงไป แบบนี้ แล้วก็ปิดเติมน้ำใส่เข้าไปในตัวมาม่านะคะ ใส่ไปเลย ให้ท่วมเส้นนะคะ ต้มยำมีอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาบูน้ำดำนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นชาบูน้ำดำที่วันนี้บอก แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น hot cup จ้า หลายคนถามว่าราคาแพงไหมยูนี้ไปซื้อมา 39 บาท 3 กระปุกร้อยนะคะ หรือบางที่ก็ขาย 35 บาท 3 ปุกร้อยแล้วแต่เลยนะคะ มีหลายยี่ห้อตามท้องตลาดตอนนี้เยอะแยะมากมาย แต่อันนี้เพิ่งเห็นว่าเป็นถ้วยร้อนแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำแล้วก็มารีวิวด้วยนะคะเนาะใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อตามท้องตลาดตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งกับตัวแทนจำหน่ายมีเยอะแยะนะที่เห็นอยู่นะคะ เนี่ยบอกเลยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะหาอีกแบรนด์หนึ่งมานะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตัวนั้นเครื่องแน่นมากนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวลองดูแบรนด์นี้ก่อนนะคะว่าซื้อมาเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเวลาเดือดเสร็จก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยจ้าว่าเป็นแบบไหนกันนะคะผ่านมา10 นาทีแล้ว นี่ น่ากินมากๆมีช้อนมาให้นะคะ
ค่ะไปเดบิวต์ที่จีน4 ปี
อร่อย
5 คนมีคนไทยคนเดียวแล้วก็มีจีน3 คนแล้วก็มีเกาหลี1 คนเป็นเกิร์ลกรุ๊ป5 คน
มีอุ้ยเห็นไหมมีเห็ดหูหนูด้วยนะคะ มีให้เห็ดหูหนูมาด้วยนะคะในราคาถ้วยละ30 บาทถือว่าก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแบบว่าอ่ะถูกนิดนึงแต่พูดเปรียบเทียบถึงกับว่าวิธีการทำวัตถุดิบที่มันน่าเล่นนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่นะ ความเหนียวเส้น นี่ เห็นไหมคะเส้นเหนียวมาลองชิมกันนะคะนี่นะ เส้นนิ่มอร่อยกินง่ายมาก
ก็มีเต้นบ้าง ถ้าเกิดว่าใน TikTok ที่เห็นบ่อยๆนะส่วนใหญ่จะมีท่าเลย
ยังไงใครสนใจลองไปหาซื้อดูนะคะ ราคาไม่แพงนะจ๊ะลองมาหาซื้อดูนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเนี่ยกินต่อจ้า
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กับช่อง Uni Say Hi ค่ะ ไปแล้วค่ะ ลองหาซื้อมาทานกันดูนะคะ